วันนี้มีกำลังเยอะ มีวันนี้เหรอได้พักผ่อน อากาศก็ร้อน แต่ด้วยความ ร่างกายสังขารของคนเราบางทีมันไม่ไหวจริงๆนะ นี่พอได้พักผ่อนแล้วก็ ภายในร่างกายก็มีความสดชื่นมากเลย สติปัญญาก็ปลอดโปร่ง ตอนนี้ ช่างก็กำลัง ทำกุฏิสร้างกุฏิ กุฏิอาตมานี่แหละแต่ว่าสร้างรำลึกนึกถึงปู่ย่าทาสเสด็จนาคราช พอกุฏิหลังเดิมก็ต้องทุบออกเพราะว่าชำรุดทรุดโทรมแล้ว ขอไปเคี้ยวหมากพูดไม่ค่อยชัด ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา เพราะว่าสร้างมาหลายปีแล้ว สมัยมาอยู่ใหม่ๆเรียกกุฏิหลังนี้ญาติโยมมีโชคมีลาภคนละหลายล้าน ก็เลยมาสร้างให้ว่างั้น แต่ว่าสร้างมันไม่มีคานคอดินทำง่ายๆมันก็เลยไม่มีที่ยึดกุฏิก็เลยร้าว ประตูอะไรก็แตก ก็เลยจำเป็นต้องสร้างหลังใหม่แต่ว่าเอาโครงหลังคาหลังเก่าละไปสร้างใหม่ เป็นกุฏิสองชั้นด้านบนเป็นไม้ อืม นั่นแหละทำอยู่ง่ายดอกอาตมาไม่ได้ยาก สบายสบาย อืม แล้วก็สร้างห้องปลดทุกข์สิบห้องห้องปลดทุกข์ก็คือห้องน้ำแหละ บางทีเราปวดหนักปวดเบาเนาะ ปวดหนักปวดเบาบางทีมัน มันบีบเนาะ มันบีบ มันเป็นทุกข์กายนะ พอเราได้เข้าห้องน้ำเราเรียกว่าปวดทุกข์กายมันก็หายทุกข์ ก็เลยว่าสร้างห้องปลดทุกข์ มีครูบาอาจารย์รูปหนึ่งนะ อันนี้พูดให้ฟังไม่ใช่ว่าอาตมา อยากได้อะไรนะ ครูบาอาจารย์รูปหนึ่ง ถ้าญาติโยมบางท่านบางคนที่ป่วยไม่สบาย เป็นเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ มาลงมะเร็งหรืออะไรก็ตาม เป็นหรือยังไม่เป็นก็ตาม ท่านจะแนะนำให้สร้างห้องน้ำ เพราะห้องน้ำเป็นที่ปลดทุกข์นะ แล้วก็เป็นอานิสงส์ความได้ใช้ประโยชน์ตลอด ได้ใช้ประโยชน์ สร้างสิบห้อง การสร้างอะไรที่นี้ก็จะช้าหน่อยเพราะว่าอาตมา ให้ช่างที่อยู่ในบ้านนี่แหละมาทำ ช่างก็ไม่มากค่อยเป็นค่อยไปนะ ค่อยทำไปเรื่อยๆ สร้างห้องน้ำด้วยถมที่ก็หมดเป็นล้านแล้ว เมื่อกี้ที่ถมที่หลายคันรถถมดิน จตุปัจจัยก็ได้มาอาศัยจากญาติจากโยมแหละ ทุกท่านทุกคนเนี่ยสื่อกลางสะพานบุญ ที่มาถ่ายทำให้โชครวยโชคนี่แหละ ญาติโยมก็โอนเข้ามา มาเรื่อยๆล่ะญาติโยมโอนเข้ามาเรื่อยๆมาทำบุญปิดทองหลังพระ โดยไม่ได้เอ่ยชื่อนามก็มีเอ่ยชื่อเอ่ยนามก็มี โอนมาเรื่อยๆอาตมาก็ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีในบุญกุศลคุณงามความดีทุกท่านทุกคน ที่เราท่านทั้งหลายได้เห็น ถึงความสำคัญในทางพุทธศาสนา ไม่สร้างก็ไม่ได้ท่านทั้งหลาย บางคนก็คิดว่าจะไปสร้างอะไรมากมาย วัดวาศาสนา เราสร้างตามเหตุตามปัจจัยธรรมะจัดสรร เราก็ไม่ได้ขอเรียอะไรอะไรนะแล้วแต่ผู้มีกำลังจิตกำลังศรัทธา ก็ไม่ได้บอกอะไรมากมายญาติโยมก็โอนเข้ามาตลอด อืม อืม มัคคทายกผู้ดูแลเงินวัดก็ไปดู เมื่อกี้นี่ก็มีญาติโยมโอนเข้ามาประมาณแสนกว่าบาทก็ขออนุโมทนา สาธุบุญกับทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดทั่วประเทศและต่างประเทศในประเทศ ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนามก็ดีเอ่ยชื่อนามก็ดีให้ได้บุญได้กุศลร่วมกัน นี่แหละท่านทั้งหลาย ศาลาปู่ย่าท่าเสด็จก็ เหลือตั้งแต่ปูกระเบื้อง แล้วก็ทาสีนิดหน่อย แต่ว่าปูกระเบื้องก็ยังไม่ได้ปูหรอก พอจะทำฐานปู่ย่าเท่าก่อน ทำฐานเสร็จแล้วก็ปูกระเบื้องปูกระเบื้องเสร็จแล้วก็จะหล่อรูปเหมือน ปู่ย่าสร้างรูปเหมือนปู่ย่าก็มา เชิญปู่ย่าให้มา นี่แหละที่ศาลานี่แหละต่อไปค่อยเป็นค่อยไป อาตมาก็ ยังเป็นพระ พระใหม่อยู่ อายุพรรษาก็ไม่มาก อาตมาก็ไม่ได้มีบุญวาสนาบารมีเหมือนกับครูบาอาจารย์ใหญ่ๆเด้ อาตมาจะพูดตลอด ข้อนี้ แต่อาตมาก็เก็บเล็กผสมน้อยอาศัยบุญญาบารมีศรัทธาญาติโยมนั่นแหละ ไม่ได้มีบุญญาบารมีวาสนาเหมือนกับครูบาอาจารย์ใหญ่ๆอาตมา สงสัยทานบารมีก็คงจะไม่ถึงพร้อมมากเท่าไหร่นะในอดีตแต่ชาติเนาะ แต่ว่ามาถึงชาตินี้อาตมาก็เป็นที่น่าพึงพอใจกับอาตมา ก็ได้ช่วยวัดวาอารามวัดขาดไฟฟ้าก็ช่วยวัดละแสนวัดละแสน โดยที่ญาติโยมไม่ได้รู้เลยนะ ญาติโยมที่ทำบุญเข้ามาก็เหมือนกันได้เป็นเสียงสว่างด้วยกัน โรงเรียนบ้านยางงามเนี่ยไปถามดูก็ได้อาตมาให้เดือนละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทเขามาเอาทุกเดือนช่วงนี้ มีงบประมาณให้หนึ่งแสนสองหมื่น สามพันบาทมั้งถ้าจำไม่ผิด มอบให้เดือนละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาททุกเดือนเลย อืม เป็นทุนการศึกษา ช่วยครูบาอาจารย์ทางโรงเรียนด้วย แล้วแต่เขาจะบูรณะอะไรในโรงเรียน เราก็ช่วย ไปหลายที่หลายทางนะ ที่ญาติโยมทำบุญเข้ามา อะไรก็ตามสร้างในวัดวาพระศาสนาของเราเนี่ย ก็เป็นบุญเป็นกุศล สร้างไป ถ้าอาตมาตายอาตมาก็จะไปเกิดใหม่แล้วก็จะมาสร้างต่อ จะไม่ท้อแท้ในการสร้างบุญญาบารมีคุณงามความดีเป็นเด็ดขาด ถ้าอาตมาตายอาตมาก็จะไปเกิดใหม่แล้วมาสร้าง สร้างใหม่สร้างต่อไม่ใช่สร้างใหม่ ถ้าสร้างไม่เสร็จนะ คนเรามันได้เกิดอยู่เด้ เพราะอาตมาก็ยังมีกิเลสอยู่ เพราะกิเลสเนี่ยทำให้เราได้เกิด มาสร้างบารมีต่อ นั่นแหละ ก็ได้อาศัยสื่อกลางสะพานบุญนี่แหละเก็บเล็กผสมน้อย ไป ผู้ใดไม่เห็น ก็ตามเทวดาเห็น ผู้ใดไม่รู้ก็ตามเทวดารู้เราทำอะไร ดวงจิตดวงใจของเราเนี่ยเทวดาในจิตในใจของเราเนี่ยรู้ดี เราจะทำอะไรลงไปก็ตาม แต่ว่าถ้าผู้ใดจับจ้วงล่วงเกิน หรือว่าไม่เห็นดีเห็นงามด้วยเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าพญามาร พระพุทธเจ้าพระองค์จะ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระองค์ก็มีพญามารเหมือนกัน ถ้าเราทำความดีเราก็มีพญามารเหมือนกันล่ะ ถือว่าเป็นบททดสอบเรา เราต้องผ่านให้ได้ ทำไมถึงจะผ่านได้ก็คือความนิ่ง ความนิ่ง ทั้งในทั้งนอกนิ่งจิตใจหนักแน่นไม่หวั่นไหว เป็นบุญเป็นกุศลบารมีของญาติของโยมทุกท่านทุกคนเด้อที่ได้ยินได้ฟัง อาตมาก็ขออนุโมทนาสาธุการ ขออาราธนาบารมีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าตลอดทั้งคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์คุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดลบันดาลอภิบาลประทานพรและขอบุญกุศลทั้งหลายทั้งมวล ที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันก็ดี ได้โอนปัจจุปัจจัยเข้ามาก็ดีได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ดีทุกท่านทุกคน ขอบุญนี้จงเป็นแสงสว่างนำพาดวงจิตชีวิตท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเจริญโดยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพความรักความปรารถนาดีความสามัคคี ขอจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเวตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยถาอนิโชกิราโสยถาปิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง